สวัสดีครับ กระผมซินแสหมิงนะครับ หรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาว อิทธิพลของตัวเลข และก็เรื่องของศาสตร์แห่งลายเซ็น Signature นั่นเอง ก็มาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจ แฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกแล้วนะครับ มาในช่วงพิเศษเป็นช่วงของการตอบคำถามกับเพื่อนๆแฟนเพจ แฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่าน ซึ่งกระผมเองซินแสหมิงจะเป็นคนคัดคำถามจากทางบ้านด้วยตัวเองแล้วก็มาตอบ ซึ่งจะดูจากคำถามที่ดูแล้วมีประโยชน์นะครับ สามารถที่จะ เอ่อ เพื่อนๆท่านอื่นสามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ด้วย นะครับ แล้วก็ เอ่อ ในช่วง พิเศษตรงนี้ชื่อช่วงว่า ตอบปัญหารัก ตัดขั้วหัวใจกับซินแสหมิงนะครับ เริ่มที่คำถามนี้เลยนะครับ เอ่อ อาจารย์คะ ดิฉันผูกดวงแล้วเป็นคนลัคนาราศี เมษ นะครับ ลัคนาราศีเมษ เอ่อ เคยให้ซินแส ท่านอื่นดูดวงบอกว่าดาวความรักของฉันอยู่ในมุมที่มีดาวบาปพระเคราะห์เบียนอยู่ ซึ่งรักไม่สมหวัง ดิฉันเจอรักซ้อนเจอกับผู้ชายที่มีคู่อยู่แล้ว ดิฉันเข้าไปเป็นลำดับสามหรือสี่ไม่แน่ใจ นะครับ เอ่อ ตอนนี้รู้สึก ทุกข์ใจและไม่สบายใจ แต่อยากจะมี แต่อยากจะมีลูกกับแฟนคนนี้ อย่างน้อยคิดว่า เอ่อ น่าจะดีขึ้น เพราะว่า เอ่อ แฟนหรือภรรยาของผู้ชายคนนี้ไม่ได้มีลูกด้วยกัน ถ้าดิฉันมีลูกน่าจะดีกว่า อยากได้รับคำแนะนำจากอาจารย์ด้วย ขอบคุณค่ะ อุ้ยตายหา มีไปไปเจอคนมีคู่อยู่แล้ว แล้วเอ่อตัวเองไม่แน่ใจว่าเป็นสามหรือสี่นะครับ เอ่อ ผมตอบตรงนี้เลยนะครับว่า อืม ที่คุณส่งลัคนามาให้ผมเนี่ยนะ บอกว่าเป็นลัคนาราศีธนูอะนะครับ แต่ว่าผมมาดูแล้วมัน เอ่อดวงคู่ของคุณมันไปดาวมีดาวบาปพระเคราะห์เบียนอยู่จริงๆนะฮะถึงสองดวงสามดวงด้วยกัน ฉะนั้นดวงความรักเนี่ยมันตกเหวมากๆเลย ตกเหวจริงๆแล้วก็ไปเจอกับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ซ้อนสามไอ้ห่าแล้วไม่ใส่หมวกกันน็อกด้วยคือ คือไปไม่แน่ใจว่าตัวเองเป็นที่สามหรือสี่ นะครับเออแล้วก็จะมีลูกอยากจะมีลูกผมดูรู้แล้วล่ะว่าคุณอยากจะมีลูกเนี่ยเพื่อ จะ อืมมัดผู้ชายคนนี้ให้อยู่กับคุณ นะฮะซึ่งเป็นความคิดที่อีเดียดมากนะฮะ ผมต้องพูดตรงๆอ่ะ เป็นความคิดที่อีเดียดแล้วก็ บ้องตื้นที่สุด นะฮะเขาจะรักคุณไม่รักคุณ คุณจะไปเอาลูกมามาเป็นข้อต่อรองตรงนี้ไม่ได้หรอก กลายเป็นว่าคุณไปผลักภาระให้เด็กถ้าคุณจะมีลูกกับเขานะฮะเพื่อจะให้เขามารักคุณมากขึ้นโถเอ้ยมันเป็นความคิดที่มันบ้องตื้นที่สุด นะครับซินแสหมิงแนะนำคุณเลยว่าเอ่อถ้าคุณไม่แฮปปี้กับความรักตรงเนี้ยนะครับก็เลิกไปเถอะจะไปอยู่ทำแพ้อะไรนะครับ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณรักคนคนนี้แล้วสามารถที่จะไปด้วยกันได้ไม่ว่าจะเป็นอุปนิสัย การทำมาหากินหรืออะไรก็ตามนะ ก็อยู่กันต่อไปแล้วก็ไปเลิกคิดไอ้เรื่องพวกนี้ซะแล้วก็ไอ้เรื่องที่ว่าจะมีลูกเพื่อให้มันแน่นแฟ้นขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อจะมัดเขา เพราะผู้ชายไม่ได้มีลูกกับคนอื่นอันนี้คุณเลิกคิดไปเลยนะเป็นความคิดที่งี่เง่าที่สุด นะครับผมบอกเลยว่าเป็นความคิดที่ผิดเพราะว่ามันยิ่งจะกลายเป็น ภาระสำหรับตัวคุณเอง ถ้าผู้ชายมันไม่มีหัวคิดแล้วมันไม่สนใจล่ะคุณจะทำยังไงคุณก็ต้องกระเตงกระเตงเลี้ยงลูกไปทีนี้จะไปมีผัวใหม่ก็ยากแล้วเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผมบอกเลยว่าเออตามดวงคุณนะผูกลัคนามาใช่อยู่ธนูจริงแต่ว่าดวงความรักมันมีดาวบาปพระเคราะห์ เบียนอยู่ในดวงอ่ะมันทำให้รักความรักมันเป็นแบบเนี้ยคือก่อนอื่นคุณต้องเข้าใจวาสนาเดิมของดวงก่อน ดวงดวงมันมาแบบนี้นะครับคุณจะไปบอกว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้เป็นวิ่งไอ้ห่าเอ้ยก็มันเกิดมาเป็นดวงมันเป็นแบบนี้จะให้ทำไงอ่ะถูกไหมครับทีนี้หลักง่ายๆก็คือว่าผมตอบคุณเลยไงว่าถ้าเกิดว่าคุณคือตอนนี้ดาวความรักของคุณเนี่ยผมดูแล้วมันอยู่ในภพเกณฑ์ที่ดี แสดงว่าผู้ชายเขาก็น่าจะรู้สึกดีกับคุณหรือรักคุณนั่นแหละแต่ว่า เขามีคู่แล้วสองหรือสามไม่แน่ใจคือคุณไม่แน่ใจว่าคุณเข้าไปเป็นที่สามหรือสี่ นะฮะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเข้าไปในลักษณะนี้แล้วถ้าคุณทุกข์มากๆก็เลิกแม่งไปเหอะนะครับแต่ถ้าคิดว่าไปได้แล้วก็เออ มันไปเสริมกันเรื่องอื่นหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็ต้องลองพิจารณาดูนะครับก็ตอบให้คุณฟังตรงๆตรงนี้แต่ว่าจากโครงสร้างของดาวตรงเนี้ยปีหกสิบเนี่ยความรักมันจะลงตัวขึ้นหกศูนย์หกหนึ่งให้คุณแพลนไปในเรื่องการทำมาหากินนะครับไม่ว่าคุณจะไปลงทุนของตัวคุณเองหรือคุณจะไปลงทุนกับแฟนก็แล้วแต่แต่ว่าในลักษณะของดวงตรงนี้เรื่องการทำมาหากินในปีหกศูนย์ หกหนึ่งตรงนี้ไปได้แล้วก็จะไปได้ดีนะครับก็ขอให้ ดูไปตามนี้นะ กระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองขอลาไปก่อนพบกัน